เป็นเรื่องครับหลุด กล้าพูดเลยว่า 32 ที่กูจูนไปนั้นแรงกว่า R34 ที่มันให้กูขับนะตอนนี้แน่นอน หลุดว่ะหลุดว่ะเป็นเรื่องเฮ้ยมันเป๋มันเป๋โอ้แม่ง ก็ยังจี้ไม่ขึ้นอยู่ดี โอ้จบแล้วครับจบแล้วจบแล้วพอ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  ไป เอาใหม่เอาใหม่เราใช้ฉลาดเกมโกงกันดีกว่ามาดูกันมันจะทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมรอคนอื่นไปก่อนไม่รอละแต่คือพี่รีบๆไปสิพี่ผมเลยได้กดเข้า โอ้โหไม่คนไหนคนนี้รีบกดรีบไปไปคุยรู้เรื่องหน่อย
โอเค
ออกครับซีน ลบ ลบแล้วเสกลบตัวเอง <laughs> เร็ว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  นี่มันต้องอย่างนี้34แรงๆมันต้องงี้ เนี่ยขับเซียนกว่ารถคันนั้นเยอะเลย กินขาดเลย มาลุ้นกันว่าจบสนามผมจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็แปลว่าแม่งบังคับแล้วแหละ อันนี้คือเหลี่ยมนะเนี่ยฉลาดเกมโกง มาดูกันมันจะแก้เผ็ดเราไหม หลุดว่ะหลุดว่ะ ไม่เป็นไรกลับมาต่อได้ช่วงล่างเราโหดครับ เกาะถนนจัดแต่แค่เห็นมันลื่นเพราะผมปิด traction control นี่แหละ ปล่อยมันเลื้อยไปเลยนะ โอ้ยแมปมืดเฉยเฮ้ย อุ้ยไม่ได้ว่ะ ลืมไปผมไม่ได้สยางดิบ ทำไม่ได้ คือด้วยความที่34มัน ไอ้คันเนี้ยผมไม่ได้จูนไว้เป็นสเต็ปบนเขาไง ไม่ได้ไอ้เกมมันรู้ดี <laughs> ไม่ขึ้น <laughs> เกมมันรู้ดีทุกคนเราเหลี่ยมไม่ได้ฮะ <sighs> สรุปคือก็ต้องแข่งแบบรถของมันนั่นแหละเนาะ โอ้โห จี้ไม่ขึ้นจริง อีเวนต์ยาก บอกตรง อ่ะปิดละขับแบบเปิด traction control ก็ได้อะ รถจะได้ไม่เลื้อย เนี่ยจังหวะมันเป๋เรายังพอดันได้ครับ แต่ถ้ามันจังหวะ ทางนี้มัน speed มันได้ปุ๊บคือเราดันยาก เฮ้ยเป็นเรื่องแล้วว่ะเป็นเรื่องแล้วว่ะ เป็นเรื่องแล้วว่ะอุ้ยอุ้ย จบละเราดันคืนยากแล้วตอนนี้เราทิ้งห่างมันจัดเลย คือด้วยความที่ผมไม่ชินทางอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้ากดสุดเท่าไหร่เวลาเจอทางตรงยาว กลัวแบบจะกดไปแล้วเจอโค้งหักศอก โอ้ขนาดเยอะละเยอะคัดช่วยยังไม่มีแรงออกเลย ไหนขอดูดิ วงเลี้ยวมันเท่าไหร่วะ แค่นี้อะไอเชี่ยน้อยกว่ารถกูอีก <laughs> วงเลี้ยวมันแค่นี้อะโอ้แล้วแต่งทรงอย่างดุ เนี่ย ล้อไม่หมุนเลยอ่ะแล้วดูของผมนะ ดูคันของผมเองนะครับ นี่คือความต่างนะฮะระหว่างรถที่เดฟเขาเตรียมมาให้กับรถที่ผมทำเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมเบรกยังเอาไม่อยู่เลย เอาเป็นว่าผมแข่งชนะได้ตอนไหนก็เดี๋ยวผมตัดไปตรงนั้นแล้วกันดูทรงแล้วกินเวลาโคตรนะครับ โคตรกินเวลาเลย สำหรับบอสตัวที่ 5 ก็ตามที่ทุกคนเห็นบนจอนะครับว่าผมลืมกดอัดคลิปตอนผมแข่งกับมันก็เลยไม่มีฟุตมาให้ดู เพราะฉะนั้นก็จะจำไว้ว่าผมเล่นผ่านไปแล้วนะครับ และตัวที่จะกำลังจะเห็นต่อไปนี้ก็คือตัวที่ 6 อุ้ยห่างกันแค่ 0.1 เท่าไหร่วะหน้าห่างกันแค่ 0.04 เฉยเลยตัวต่อไป โอ้โตเกียวเบย์ก็พอจะรู้อยู่ว่าต้องเป็น Midnight Marathon แน่ๆเดี๋ยวรอรถยังบั๊กอยู่วะน่ะเขายังไม่แก้เว้ย warp สิพี่ warp กูไป warp กูไป เราต้องมาดันเราต้องมางัดกับ R34 นะครับดูจากรถคนที่เข้าไปก่อนหน้าตรงนี้เราได้ขับ BM ซึ่ง BM อะไรไม่รู้ผมไม่เคยครับอ๋อเพิ่งสังเกตไอ้นี่มันลายใหม่นี่หว่าเพราะผมจำได้ลายนี้มันไม่มีในว่ามันได้จากบอสพวกนี้นั่นแหละตอนแรกก็งงๆอยู่แต่ชนะแล้วมันคือว่า livery ก็คือ ลายคาดมันนะครับลายแต่งมันอะงงอยู่ว่ามันได้ของอะไรน่าก็มาเห็นหน้า34โอเครู้เรื่อง อุ๊ยกดผิดไปกดดับเครื่องรถเฉย เซิร์ฟอย่า ping ขอร้อง บอทมัน warp จบจริง จบจริง ไม่น่ากระแทกตรงนั้นเลย คือด้วยความที่ผม control รถไม่ถูกนะฮะ เพราะว่าโช้คมันนิ่ม สังเกตดูเลี้ยวนิดนึงแม่งโยกเอาโยกเอา ดูดิไฟเราดันไม่ขึ้น โอ้ยแล้วเมื่อกี้ค้างอะไรวะ น่ะจบเลย ตรงนี้เดี๋ยวชนะเมื่อไหร่เราไปเจอกันอีกทีตอนผมชนะแล้วกันนะครับและใช่ครับนี่คือเสียงผมตอนตัดต่อก็อย่างที่เห็นเลยก็คือตัวสุดท้ายเนี่ยเหมือนผมจะไม่ผ่านใช่ไหมครับแต่ผมผ่านแล้วแม่งผ่านตอนที่ผมไม่ได้กดอัดคลิปเว้ยก็เลยไม่มีคลิปมาให้ดูตอนที่ผมผ่านนะครับเพราะฉะนั้นรถเนี่ยเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับซึ่งจริงๆรถมันได้ตั้งแต่บอสตัวที่4แล้วก็คือไอตัวที่เราต้องขับ R34 ครับไปสู้กับมันบนเขา ก็คือตัวนั้นแหละครับที่สู้ยากก็หลังจากเสร็จตัวนั้นก็คือได้รถเลย ส่วนตัวที่เหลือจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อก็ได้ แล้วแต่คุณแต่แนะนำให้เล่นไปให้จบจะได้เอาของฟรีด้วยนะครับทั้งลายของแต่งมันทั้งอื่นๆบ้าๆไม่รู้มีอะไรบ้างไปเจอกันคลิปหน้าครับไปนะครับบ๊ายบาย
No more gas in the red, can't even get it started. Nothing heard, nothing said, can't even speak about it. All my life on my head, don't wanna think about it. Feels like I'm going insane, yeah. It's a thief in the night to come and grab you. It can creep up inside you and consume you. A disease of the mind, it can control you.